คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า ใครกำลังจะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ มีให้เลือก สี่กองด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง นะ สาม แล้วก็สี่นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะจากนั้นค่อยๆลืมตาเลือกที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ บางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งกอง ดูคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เริ่มจาก <coughs> คนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ต้องบอกว่าคนที่ <coughs> จะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยนะคะ นะ คนที่จะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูจะชอบมีปากมีเสียงกับคุณนะ <laughs> ดูเหมือนจะไม่ใช่ ดูเหมือนว่าชอบความคิดเห็นไม่ตรงกัน ชอบขัดกันอะไรต่างๆ ชอบมีปากเสียงกับคุณนะ มันเป็นคนรอบตัวคุณนี่แหละ ที่ชอบมีปากเสียงกับคุณ ชอบทะเลาะกับคุณบ่อยๆนะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วลึกๆแอบชอบคุณอยู่นะคะ เขาก็เลยจะมาสารภาพรักกับคุณนะ ทำเป็นทะเลาะชวนทะเลาะนู่นนี่นั่นนะ แต่จริงๆแล้วชอบคุณอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เรียนเก่งนะ เป็นคนที่มองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรตั้งใจจริงนะ คนนี้นะ น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็เป็นไปได้นะ อืม แล้วก็ ต้องบอกว่าคนคนนี้อย่างที่บอกไปชอบมีปากเสียงกับคุณ เขาดูอาจถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นไปได้เลยว่าเขาอาจจะดู เป็นคนมั่นใจในตัวเองหน่อยนะ มั่นใจในตัวเองนะ ฟันธงอะไรต่างๆ แต่ก็มีความอบอุ่นนะ มีความอ่อนโยน มีความเป็น มีความเป็นแม่อยู่ในตัว คืออบอุ่นอ่อนโยนใจดีมีเมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนชอบ ชอบคิด ชอบตัดสินใจ ชอบ เป็นคนรักความยุติธรรมอ่ะ คุณจะเห็นคนเหล่านี้ เวลาเห็นใครเดือดร้อนเขาจะทนไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เออ นี่ก็คือลักษณะของคนที่จะมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้นะ อย่างที่บอกไป ชอบมาทะเลาะกับคุณเหมือนความคิดเห็นไม่ตรงกันนู่นนี่นั่น มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ทำงานเก่งทำงานดีนะ มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีความอ่อนโยนใจดี มีเมตตานะคะ นี่คือลักษณะของคน ที่จะมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อมาคนที่เลือกกองที่สองค่ะ ต้องบอกว่าคนที่จะมาสารภาพรักคุณนะ โอ้โห หวานหวานนะ เผลอๆเขามาสารภาพรักคุณแล้วโดยที่ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวแล้วก็เป็นไปได้ เขาเขาบุกอยู่นะ แต่เขาเป็นคนคิดมาก คนคนนี้จะเป็นคนคิดมาก ขี้น้อยใจ ขี้กังวลนะ แล้วก็เป็นคนกังวลมากๆเลย เขาเขาไม่กล้า พูดง่ายๆ เขาไม่กล้า แต่เขาเนี่ย เตรียมพร้อม คือพยายามเตรียมใจ เตรียม เตรียมตัวเองมาอย่างพร้อมแล้ว เพื่อที่จะมาสารภาพรักกับคุณ เป็นคนใกล้ตัวคุณ อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เป็นคนที่คุณ อาจจะคอยอยู่เคียงข้างนะ เวลาที่เขาไม่สบายใจหรือเขาอยู่เคียงข้างคุณ เวลาที่คุณไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ เขาอยู่เคียงข้างคุณแล้วแบบ จับมือคุณพาคุณข้ามผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีไปตลอดนะ คนคนนี้อยู่เคียงข้างคุณเสมอนะ คุณลองสังเกตดูดีๆ และเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ จะบอกให้ เขามีเสน่ห์ไม่ว่าเขาจะจีบใครมีโอกาสติดสูงมากๆ เขามีเสน่ห์ในตัวเองนะ แต่ว่าเป็นคนขี้กลัว เป็นคนกังวล เป็นคนแบบว่า จะจีบก็ก็กลัวๆ เขาไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งๆที่เขาเป็นคนดูดี อ่ะ คนลักษณะนี้นะคะ คนที่คนลักษณะนี้จะเป็นคนที่จะมาสารภาพรักกับคุณ เขาเป็นคนดูดี มีเสน่ห์ มีความสามารถ เป็นคน ดูดีเลยแหละ แต่เขาไม่มั่นใจในตัวเองนะ เออ เขาจะคนลักษณะเข้าเขาแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าอยู่รอบตัวคุณ คุณน่าจะพอรู้อยู่ คือหล่อ ดูดี สวย ดูดี แต่ไม่มั่นใจในตัวเองนะ มีความไม่มั่นใจในตัวเองอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะสุขหรือทุกข์ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เป็นคนใกล้ตัวคุณเองนะ คนที่เลือกกองที่สองค่ะ อ่ะ ต่อมาคนที่เลือกกองที่สามค่ะ ต้องบอกว่า คนที่จะเข้ามานะ เข้ามาสารภาพรักคุณ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีเงินมีทอง ชอบเก็บเงินเก็บทองนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดกล้าหาญนะ มีความมุ่งมั่น เป็นนักสู้นะ เป็นคนดุ บางคนก็จะดุดุหน่อยนะ แล้วก็คือเขาเป็นคนจริงจังซีเรียสนะ เป็นคนจริงจังซีเรียสกับชีวิต หรือว่าการทำงานอะไรต่างๆ เขาจะเป็นคนค่อนข้างที่จะจริงจังนะ มีความ strict อะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีที่สุดนะ เป็นคนที่ค่อนข้างชีวิตมีความมั่นคงสูงมากๆนะ อาจจะมีความเป็นผู้นำสูงมากๆด้วย เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นอยู่ในระดับหัวหน้า หรือว่าอาจจะอายุมากกว่าคุณนะ แล้วก็อาจจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณก็เป็นไปได้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในชีวิตสูงมากๆ มีความ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะมีความเป็นผู้นำนะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเก็บเงินเก็บทองน่าจะมีเงินมีทองด้วยคนที่จะมาสารภาพรักกับคุณเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นคนแก้ปัญหาต่างๆได้เก่งนะ ลุยเป็นนักสู้แล้วก็เป็นคนเก็บเงินเก็บทองได้ดีเป็นคนมีฐานะคนหนึ่งเลยนะคนที่จะมาสารภาพรักคุณนะกองที่สามนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะคนที่กองที่สี่นะกองที่สี่ต้องบอกว่าคนที่จะมาสารสารภาพรักกับคุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคุณหรือคุณอาจจะ ให้ความช่วยเหลือเขาอยู่บ่อยๆนะคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนสมดุลชีวิตได้ดีคือเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตได้ดีทีเดียวนะและเป็นคนที่อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองหรือมีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะคะอ่าถ้าจะเข้าไปหาก็ต้องละมุนละม่อมเข้าไปหรือว่ามีวิธีการจัดการแต่เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถรู้ว่าวิธีในการเอาตัวรอดแต่ละแต่ละสถานการณ์ต้องทำยังไงนะและเป็นคนที่ชอบลุยชอบวางแผนทำอะไรแล้วจะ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 ไม่เอาแค่คิดอะจะไม่แค่คิดจะลงมือทำด้วยนะเป็นคนใจดีเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนเป็นคนที่ มีความเป็น perfectionist เหมือนกันนะเหมือนกับว่าเขาจะโฟกัสแบบเขาจะมุ่งตั้งใจทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเสมอพออะไรมันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคนคนนี้จะเป็นคนซีเรียสมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบค่อนข้างจะเป๊ะมีความเป็น perfectionist นะมีความแบบเป็นคนสมบูรณ์แบบอะเออแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนแบบจัดการเป็นคนเก่งมีความสามารถเอางี้ดีกว่านะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถจัดการอะไรต่างๆได้ดีแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือมีเมตตากับทุกๆคนนะคะนี่คือคนที่จะมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้นั่นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะวันนี้มาสั้นนิดนึงเดี๋ยวไว้แม่หมอทำอีกคลิปหนึ่งแบบยาวๆละเอียดกว่านี้อีกหน่อยนะคะวันนี้อาจจะมารีบมานิดนึงแต่ว่าก็หวังว่าจะเป็น guideline เป็นแนวทางในการให้คุณได้รู้ว่ามีใครแอบชอบคุณแล้วก็กำลังจะมาสารภาพคุณสารภาพรักคุณเร็วๆนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้ทุกๆช่องทางเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแม่หมอขอบคุณที่ติดตามมาจาก TikTok ด้วย แฟนเพจด้วยทุกๆช่องทางเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะก็ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีมีความสุขกายสบายใจแล้วก็ได้พบกับสิ่งที่หวังปรารถนาตั้งใจแล้วก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้รับนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย